สวัสดีจ้า อัน
อ้าว
ตอนนี้ก็สิพา
สวัสดีจ้า
อันกันมากินข้าวกินน้ำเนาะจ้ะเนาะมาเล่นมาฮอดมาถึงกันแล้วก็สิมากินข้าวกินน้ำเนาะจ้ะเนาะ อัน จังซี่แหละจ้า โอ้ยบัดที่นี่เว้ากันจนว่าเมื่อยจะลืมกดวิดีโอ <laughs> พี่น้องเอ้ยจังซี่แหละจ้า มาดามมันนอกเป็นจังซี่ละมาดาม3ตัวร้อย กลุ่มอัน มาดาม3ตัวร้อยมาดามบ่มียี่ห้อเป็นจังซี่ละ ลืมกด
ฉันภูมิใจ
ฉันภูมิใจว่าติว่า อีหยังก่อน้องคนถามอีหยังก่อเธอว่าสิเว้าอีหยังก่อ
น้องก็บอกว่าแม่ทองอิมทำงานอะไรคะ
เออเออเออ
แม่ทองอิมก็จะบอกว่าแม่ทองอิมทำงานเลี้ยงเด็กผู้ป่วยติดเตียงค่ะก็คล้ายๆกับอยู่โรงพยาบาลแหละค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ก่อนก็ไปทำงานที่โรงพยาบาลฝึกกับแม่โสนี่แหละค่ะ
อืมอืมอืม
แม่ทองอิมเป็นเบาหวานแล้วก็อ่านไอ้หนังสือมาเขาเรียกอะไรนะบันเน็ตใช่ป่ะ
เออ บ้านเด่น
ดูหนังสือไม่ทันตักอาหารไม่ทัน
บัดที่ว่าเขาสิเขียนชื่อนั่นไหมจ๊ะเขาสิเขียนชื่อผู้ป่วยเลียนลงมาเร็วๆเร็วๆเร็ว
อืม อืม แล้วมันมาเร็วตัวหนังสือเล็กนะแม่
ๆยายท้องอิ่มแล้วเวียนหัวจ้ะ
แล้ว เบี้ยนหัวคนเบาหวานเนาะก็ตักมองไม่ได้
เออแล้วก็
ก็เลยถามว่าทำได้ไหมทำได้
แต่มันเวียนหัวเวียนหยัง
อืม เผื่อบางทีเราจะล้มทับหม้อทับไหเข้าไป <laughs> มันร้อน
อืมอืมอืม ก็เลยออกมาจากตรงนั้นอืม
แม่ทองอิมก็เลยไม่เอา แต่อันที่จริงเขาก็จะจ้างอยู่แต่แม่ทองอิมก็เลยไม่เอาไม่ไหว
อืม อืม
มันงานหนักจริงๆตรงนั้น
อืม
แม่
สำหรับเฮาเฮาเป็นงานแล้วเฮาก็บ่หนักแล้ว
ก็เลยมาเลี้ยงเด็กดีกว่าดูแลเด็กก็เป็นโรงพยาบาลแต่ผู้ป่วยติดเตียง
เวลา อืม
ก็ทำทุกอย่างเหมือนกับที่โรงพยาบาลนะคะก็มีหมอมีพยาบาล แต่นี่แม่อิมก็จะช่วยเขาดูเอาเขาอาบน้ำทำความสะอาดแต่งตัวให้แล้วก็พากินข้าวแล้วก็พาเดินเล่น
อืม
แต่ถ้าคนไหน ช่วยเหลือตัวเองก็นอนอยู่แค่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาเพนพงเป็นเพิดให้เขาก็แค่นั้นแหละ
อืม อืมอืม
อืม แต่มันก็ยังดีอืม
อาชีพการงานเฮาแต่ละคนเนาะมันก็บ่คือกันก็ว่าแต่เฮาดูจ้า
อืม อืม ว่าแต่ว่าให้เขาจ้างเฮ็ดได้เมิดขอให้ได้ตังค์บ่เกียง
เฮ็ดได้เบิดจ้าอืม อันยำปอกๆอยู่นี่ตำแครอทได้จ้ะตำแครอทได้บ่แม่นบักหุ่ง <laughs> บ่มีเงินซื้อบักหุ่งจ้ะบักหุ่งมันแพง
นี่แหละแซ่บ
อืมก็เลยตำแครอทจ้ะ
อืม
อันมาดาม3ตัวร้อย
เฮาน่ะกินแต่แครอทนี่แหละเฮาว่ามันกรอบมันหวานกว่าบักฮุงเห็นบ่เธอซื้อบักฮุงบางอย่างก็เหนียวเหนียว
อืม อืมบ่สมราคาอันบ่ โลละ400 500บาทบ้านเฮาพุ่นเด้
อืม ก็เห็นบ่น่ะ60คนน่ะตีเป็นเงินไทยเท่าใดแล้วเออคิด
โอ้ยเฮาซื้อมาแต่มอนวิสันนั่นโลละ130คน
อืม
130คน400เกือบ500บาทบ้านเฮาไปโลนึงเออ500 ซะไป
500 500 520
อืมหั่นล่ะ
บ่ต้องฝานดอกยามเฮาตำเฮาก็ค่อยฝานใส่
บ่
มันสิเบิ่งน่าฮักบ่
นี่สิเบิ่งหน้าฮักก็บ่
อืม
อันนี้ก็ปาดครึ่งเอา
ถ้าปานจังซี่เนี่ยมันดำ
ว่าแม่สิตำมือเก่าหั่นล่ะ
ก็แม่นอยู่
ไม่กินตำบักอันแค่ร้อนน้ำกันเลยจ้า
คนละครกได้จ้า
คนละ
คนหนึ่งตำลาวคนหนึ่งตำไทย
กินคนละอย่างกัน
จักสิไทยจังใดดอกบ่ฮู้ก็ลาวคือกันนั่นล่ะ
แต่ก็ไปน้ำกันได้จ้า ไม่มีปัญหา เอาเผ็ดเผ็ดจังน้อยนะเพิ่น
โอ้ยส้มตำคันบ่เผ็ดบ่แซ่บเด้อจ้า
เออเอาเผ็ดเผ็ดเออ เอาเผ็ดเผ็ดเลย
บักนาวมีแค่นี้บ่
เอาอีกบ่
เอาเลย
ใส่บักขามเปียกหลายๆ
แต่เฮาบ่ใส่บักขามเปียกเด้
เออเธอใส่บักนาวหมดเลยเพราะว่าเฮาสิใส่บักขามเปียกจังซี่แล้วมันก็มักบ่คือกันจังซี่
อืม
เอาพริกนี่เผ็ดเด้อเธอ
เฮาหมดแต่ว่าจะ
เฮาใส่สามเม็ดสี่เม็ดเฮาใส่มันก็พอ
เฮาน่ะกินรสจัด
ตัวใส่เบิดบ่นี่
อืม
ใส่เบิดบ่
อืม
โคกเดียวนี่
อืม
โอเค เดี๋ยวเฮาสิใส่เอา
เฮาน่ะกินรสจัด เฮากินคือคนใต้เด้อ
โอ้ยตัว
เฮามากิน
ตัวเป็นเบาหวานตัวจะกินของเขาเลยเด้อ
ก็อีหลีนั่นแหละหมอเขาห้ามบ่
อัน
อีหยังก็แล้วแต่กินยาอย่างละนิดอย่างละหน่อย
อันตรายเด้อนี่บักพริกก็ได้
แต่เฮาเคยกินรสจัดแล้วเฮากินมันบ่จัดมันไปบ่รอดอีหลีละเสริมคือ
เอาจงไว้เฮาจัก3-4เม็ดก็ได้ตัวใส่เลยแต่กินได้
อืมคันมันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บเด้ มันบ่มื้อเจ้าว่าบ่
เผ็ดเผ็ดเข้มเข้มเผ็ดเผ็ดกินป่นกุ้งทั้งเผ็ดทั้งเข้มที่มันว่าโอ้ย
บ่เผ็ดไม่เห็นไหมเจ้าหนึ่งที่เขาขาย ไม่เผ็ดไม่ขาย เจ้าอะไรนะ
โอ้ยมันมักย่องดอกคุณนั่น
ไม่เผ็ดไม่ขายที่เขาตำส้มตำขายน่ะ คนอีสานบ้านเฮานี่แหละ เจ้าขายนะ
เอาเธอตำก่อนแล้วเธอจงไว้เฮา
ไม่เราตำเผ็ดนะ ของเธอไม่เผ็ดต้องตำก่อน
เอาเดี๋ยวเฮาสิเอาเคียงปรุงเฮาลงมาซั่นนะ
คนเผ็ดต้องตำที่หลัง เดี๋ยวเธอกินไม่ได้
เฮาก็เผ็ดอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่คือเผ็ดแฮง เอาเคียงมาก่อน โอ้
บ่ตำบุญสาดบ่ปูสาดแล้วก็บ่ตำน้ำสาดเนาะ จะตำบนนี้หรือจะตำบนสาด
อยู่สารก็นางอยากกินจังนี่ล่ะคะ
เฮ็ดตำใดก็เฮ็ดโลด
ขาดบ่ได้แม่นผงนัว
เบ้อโลกเหมือนฉันเลยเนาะ ฉันก็ตู้เงี้ยเต็มจากอีหยังเตยหยังดอก ฉันซื้อผงนัวห่อหนึ่งฉันใช้ได้เป็นปี <laughs> เพราะว่าฉันบ่ค่อยมักใส่
เขาลืมหยัง
ฉันจะเน้นน้ำตาล
สาก
สากกระเทียม
กระเทียมมันใส่แล้ว น้ำตาลจักหน่อย
นี่แหละเฮาเฮ็ดน้ำปลาร้าเฮาเฮ็ดที่เดียวเฮาขี้คร้านหยิบอันนู้นหยิบอันนี้จังซี่แหละ เฮาเฮ็ดแบบสบายๆสไตล์เฮานี่แหละ
อ้าว เฮาก็เฮ็ด
แต่ปลาร้าเรานะเอาไปหมักเนื้อหมักหมูก็อร่อยหมักปลา เราเฮ็ดแบบหมักไก่
กินไผมักไผมักมันเดี๋ยวเฮาหาเบิ่งผักมากินกับอันนี้ก่อน
อืม
สลัดเอาอยู่ไส
แม่ทองไม่ช่วยอะไรเลยนะช่วย
บ่ต้องช่วยดอกตำถ้าตำกินเจ้าของนั่นน่ะ
เฮ็ดไผเฮ็ดมันโลด
มันบ่แม่นนั่น ครัวเจ้าของมันบ่รู้จักว่าอีหยังอยู่หม้องใดเด้
อืม อืม
หากินอยู่กินไปนะจ๊ะเนาะเฮาบ่มีสงกรานต์คือเพิ่นเพิ่นเล่นสงกรานต์ก็บ่มีสงกรานต์คือเพิ่นนะจ๊ะ
นี่ดีนะเขายังมาหากันนะปกติจะอยู่ใครอยู่มัน
อืม อืม
อย่างเพิ่นว่าแหละ
อยู่ใครอยู่มัน
ฝรั่งเขาไม่ซุงซิงกันหรอกแค่เขาเจอกันเขาก็แค่ให้แค่นั้น
อืม
บ่คือแถวบ้านเฮาเดะเนาะโสเฮ็ดอีหยังกันก็โอ้มานั่งซุมกันกิน
แม่น
มีอีหยังก็ซอยเหลือกันไปแต่ซุมื้อนี่ก็ยังว่าแหละคันเธอมีเงินเขาก็ไปซอยอยู่
อืม
เขากินเสร็จเขาก็ย่างหนี
แม่น เป็นแนวนั้นล่ะ
เออ
กินบ่อิ่มก็เป็นแนวอื่นอีก
อืมคันมีงานมีอีหยังงานศพงานแต่งงานบวชงานหยังก็กินเสร็จก็ทั้งกินทั้งห่อ
โอ้ยเว้าไปคือว่านั่งอยู่นี่
อ้าวบ้านมุเจ้าเป็นบ้านคือบ้านข่อยบ่น่ะ
สิบ่คือกันเหมือนบ่เนาะจ้ะ
บ้านข่อยก็เป็นเออ เห็นไหมน้องคนนั้นเขาบอกว่ามีน้องอีกคนหนึ่งที่ว่า เสียมน่ะเสียมไอตอนมายืมนะยืมได้
อืม
ตอนเอามาให้นะให้ไม่ได้
มันมีแต่
เวลาเราไปถามก็
มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันเด้อบาดนี้อันตำบักหุ่งกับคนละโคกจ้า มามามาจ้าเอาตามสบายนะจ๊ะเนาะ
จ้าแม่ท้องพอทายแล้วเด้อแม่ท้องหิวแล้ว
เอาเลย ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาเนาะจ๊ะเนาะ ตำบักหุ่งปิ้งปลาจ้ะ
เออ ของแม่ท้องหลายขนาด
เอากิน
คุณยายฟันหล่อนี่ส้มตำเยอะจังเลยเนาะ
กินรส เฮ้ยจัดจานเลยรสชาติของตัวนะ
อืม ชิมเบิ้ง
บ่เฮาบ่ซิมดอกเฮาเผ็ด เอ้า
นี่แต่ของเฮาแซ่บเด้อเด้อ
ข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ แซ่บไปแซ่บมันนั่นล่ะ
อืม
ส้มนะบ่
อันใดสม
อือ
เฮ็ดเองเนาะ
อืม
ของเราก็เปรี้ยวเปรี้ยวกำลังอร่อย
อืม
ปิดซักมันเอียง
ปิ้งปลาจ้าปิ้งปลา ปิ้งปลาขาวจ้า
อยากได้กระติบข้าวจังสีคือกันเนี่ย เฮาซื้ออยู่อันหนึ่ง
มันจะอยู่ไทย
ร้าน เออ แถวบ้านเธอน่ะมันมีหลายแบบหลายลวดลายเขาเฮ็ดงามงามเดี๋ยวนี้เฮาเห็น
ถ้าไปซื้อตลาดอุดร
อืม คันไปเมืองไทยฝากซื้อแน่เด้อ
ย่ามไหนบุ
เพื่อปีหน้าเธอไปนะ
อืม สิ้นปีแล้วเข้าไป
อืม ถ้าฝากซื้อ อันที่มีลวดลายนะงามๆเอาอันใหญ่ซ้ำนี้อันหนึงปานกลางอันหนึงอันน้อยบ่ต้องเอาดอกว่านั่น ใหญ่ซ้ำนี้อันหนึงแล้วก็น้อยกว่านี้อันหนึง
เฮาสิได้หยังว่าซั่นเป็นหยังเพราะว่าเฮาสิมาเที่ยวลงมาเที่ยวเกาะช้าง เฮาสิลงมาเที่ยวเกาะช้างเฮาสิไปอยู่อุดรอยู่นั่นบัดทีนี้เฮาก็สิมาเกาะเลย10กว่ามื้อกับลูกกับหลานเฮา
อืม อืมแต่บ้านเฮาก็มีแถว มันจะมีที่ที่เขาวางขายของอันนี้นะ
อยู่หม้องเกาะเฮามันเกาะมันสิมีหม้อง
อืม
เพราะว่าเฮาสิพาลูกเฮามาเที่ยวเช่าโรงแรมเช่าโอเช่าอันอิหยังก็วิลล่าไว้ล่ะ
อืม พาลูกพาหลานมาเที่ยว
อืม ลูกชายลูกสะใภ้
อืม
ปลานี่ปลา พี่น้องที่กินข้าวกับหยังเนาะจ้ามากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บจ้าแซ่บแซ่บ
กินข้าวทีนึงเป็นชั่วโมงนะ
แถวบ่มี
อยากกินมะม่วงอ่อนเมื่อนั้น
ก็บ่ม่วงมีเลยเฮ้ยม่วง
ซื้อมากก็ ไม่ได้กินจากเทีย
อืมบักม่วงอันนั้นเฮาพาไปเรียบร้อยแล้วแซ่บอยู่
เฮา กินบ่ได้กินจนลืมบ่เดี๋ยวกลับไปบ่แม่นมะนาวแล้วบ่สู
เน่าก็จิ้มนั่นแล้ว
ฮะก็มีแต่ทิมก็ทิมแล้วเนาะ
อืม
ซื้อมาแล้วก็บ่ได้กิน
พี่น้องได้หยังกินเนาะจ้าพี่น้อง กินข้าวกับอีหยังกันจ้า
บ้านเฮากินนี่หยังก็ขาดส้มตำบ่ได้เธอว่าบ่
อืม
นี่แหละเห็นบ่
ไปอยู่ไสก็กินตำบักหุ่งมันจะสิไปเที่ยวทางไหนก็กินแต่ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งกับปลาร้านี่ขาดบ่ได้เลย
อืม
ไม่เห็นชันเลยสู
เฮาไปเที่ยวสเปนว่าหั่นโอ้ยเฮาไปนำหาร้านไทยเนาะ
อืม
อยู่เกาะนะหมู่เฮาไปเกาะนะ อยู่เกาะนั่นมีร้านไทยสองร้านจ้ะอยู่เกาะน่ะร้านไทยสองร้านบัดทีนี้ เกาะบัดที่นี่เป็นภูเขาได้จะเป็นภูเขาบัดที่นี่บ้านคนที่ทั้งภูเขาบัดที่ย่างจากโรงแรมขึ้นภูเขา
สวยนั่นน่ะ ที่เขาไปถ่ายทำหนังในเรื่องของเจมส์บอนด์น่ะเห็นไหม
งาม เออแม่นแม่น
ตรงนั้นแหละ
ตรงมองมุเข้าไปละ
เออเราเห็นอยู่
อืม แฟนเขาว่าเขามาถ่ายทำหนังอยู่นั่นว่าซั่นว่า
อืม เรื่องเจมส์บอนด์
พี่น้องไปเบิ่งคลิปเก่าๆเลยจ้ะที่ยายโสไปเบิ่งอิหยังก็อดีตภูเขาไฟตะกี้ภูเขาไฟระเบิดตะกี้จ้ะยายโสไปไทย
ประเทศสเปนมันที่สวยอยู่แล้ว
บ่แม่นในเขตเป็นแท้มันเป็นเขตเกาะ ใกล้แอฟริกา
อืมมันก็เหมือนกับบ้านเราแหละทางภาคใต้มา
อืม
ทางภาคใต้ยิ่งไปใกล้ๆทางนู้นน่ะใกล้กับอะไรนะ มาเลเซียหรืออะไรนะ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียนะ
บ้านเฮา
อืม
อืมเอาล่ะ
มันก็มีหลายจุดหลาย สถานที่ที่ท่องเที่ยว
อืม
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 คันกินหลายคนเนาะสาวขนมจีนน้ำเนาะเอ้
อืมอืมอืมเขาไม่ได้ลวกขนมจีนนะเฮ้ยเนาะ
ย แค่นี้ก็พอแล้วสู
อืม
กินให้หมดก่อนทำให้คุณเอ๋ย
ถ้าเลยหนึ่งแต่ข้าวเหนียว
อืม อืม
เอ้ย
เฟินรวดเฟินรวด
Gjorde det ont?
เอ้ยตา
อ่ะ เอาก้มเหรอ
Ja. Ja.
เอ้ตา
Vad sitter on floor?
โอ้ยแต่มีอะไรอ่ะ
นี่
Ja.
สวยตรงนี้สวย
อืมอืมอืม งามมาแล้วนะ
อืม
มื้ออื่นเขาตำขนมเส้นใส่ปูดองกับปูดองมานำเด้อมื้ออื่นน่ะ
โอเค อืมอืม
เอาขนมเส้นใส่ปูดอง
อืม เฮ็ดอีหยังนะตำถาด ใส่ปลาหมึกน้ำบอสู
อืมเดี๋ยวมาลวกเดี๋ยวมาลวก
อืม
เดี๋ยวเขาจะลวกขนมเส้นแล้วก็ที่นี่เขาจะเตรียมบักเขียกันยัง
อืม อืม เฮ็ดตำถาดมื้ออื่นกิน
อืมอืมอืม ลวกปลาหมึกใส่แล้วเขาก็ขนมจีนเนาะเนาะเฮ็ดแบบที่ว่าตำถาดน่ะ
อืม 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 ตัวอย่างฉันบ่มีตีนไก่น้ำ ใส่ตีนไก่น้ำหน่อยนึง
ตีนไก่เขาก็มีเดี๋ยวเขาต้มไว้ก็ได้ตีนไก่
อย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่ต้องอะไร
อืมเดี๋ยวเขาต้มตีนไก่ไว้ก็ลวกขนมเส้นไว้เด้อ
อืม แค่สามขาหรือสี่ขาไก่สองตัวนั่นแหละ
เฮ้ย เอาหลายๆแล้ว
อืม มีตีนไก่มีปลาหมึก
อืมอืมโอเค
อืม
มื้อนี้เขาตำตีนไก่เนาะตำถาดแล้วก็ปลาหมึก
อืม อืมเอาสิเอาปลาหมึกมา
อืม
กระปู
อืมอืมโอเคโอเค ขนมเส้นทำไม่อยู่
อืม ยกไปละฉันบอกเอาไปดอกฉันไปนี่แหละ
เออไว้นี่ละ
อืม
ฉันเธอสิกินอันนี้ของเฮามี
เพราะว่าเรามาเรื่อยไงเราต้องมาทำคลิปไง
อืม มันเป็น <laughs> จะบอกเพิ่นคักหลาย <laughs> แม่เห็นก็ได้
อ่ะมีอยู่แค่นี้เนาะ
อืมเพิ่นเบิ่งเฮาอยู่เลยนะ
มีอยู่แค่นี้แหละจ้า
อืม
จักสิไปไส
มันกวนนาดังดีไว้เพิ่นเนี่ย
พ่อใหญ่สิรำคาญอยู่บ่
อืม
ห้ามมาเฮ็ดคลิปเนาะ
ผัวเขาบ่เคยรำคาญเด้อจะบอกให้หมู่พวกมาบ้านนี่สบายเลย มาหน่อยตัวนี้ อันพวกไอ้กุ้งมามันเป็น10คนเหมือนตัว พวกไอ้ปูมาน่ะ
เดือนหน้าละมั่งกลับบะ มาคืน
แต่ว่าหลังข้างนี่หมู่เฮานัดอันหมู่อยู่อันนั้น
แซ่บอยู่บ่ปลานะ
แซ่บ คล้ายๆปลาทูไหมเฮ้ย
เฮาก็กินจังซี่แหละ เฮาไปบ่ค่อยรอดดอกพวกผัดพวกทอดอีหลีโส
ไปบ่รอด
เฮาไปบ่รอด บ่จันเฮาก็ต้มคือมันนั่นเธอต้มไก่นะ เฮากินจังซั่นนะเฮามากินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งไหม แบบผัดผัดทอดทอดแบบว่าเฮ็ดอาหารไทยเฮาบ่ไปเลย
อันเป็นการเป็นงานนะเสียน ไปกินอาหารฝรั่งน่ะแกยายโสกลับมากินข้าวบ้านเด้จ้ะ
ไปไม่รอดเดี๋ยวนี้
กลับมากินข้าวบ้านคือเก่าจ้ะ
เพราะว่าเฮาเห็นแต่อาหารฝรั่งอาหารจังซี่แต่นี่มันเห็นแล้วมันเบื่อ